คือเป็นบุฟเฟ่เส้นน่ะเออไม่รู้จะพูดอะไรดี เป็นบุฟเฟ่เส้นน่ะจะจะเอาเส้นแบบไหนสีอะไรยังไง เอา อะไร แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อใส่แต่เส้นเข้าไปแล้วยังไงต่อ อันนี้มันปิดไม่ได้แล้ว ปิดไม่ได้แล้วก็เลยไวอย่างนี้เลย
ใช่
ใส่ถุงแก๊ปเถอะดังนั้นน่ะ ไม่ต้องใส่กระดาษนับ
กลัวจะเป็นเพื่อนบ้านไง ลูกค้านะคะอาย
<laughs> เยอะจริงๆนะฮะเยอะจริงนี่ห้าสิบบาทเนี่ยดูปิดไม่ได้นะฮะ ห้าสิบบาทนี่คือปิดไม่ได้นะต้องถือกันอย่างนี้ โอ้โห แม่เจ้าเอ้ย เต็ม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 นะโอ้สะใจจริงๆ อาร้านนี้เอาใส่เข้าไปพี่ก็เติมจังเลย <laughs> พี่ก็เติมจังเลยเอา เออไลฟ์สดเลยดีไหมเนี่ย
เรียกลูกค้าเลยไลฟ์สด
<laughs> เออ
พอดีเส้นหมดค่ะพี่
โอ้ ดูดิสะใจดีจริงๆนะฮะ อ่า อ่ะ โอ้เต็มเต็ม โอ้สะใจจริงบะหมี่อะไรนะ บุฟเฟ่แม่ ห้าสิบบาท